ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยดิตัวเล็ก ยิ้มหวานนี่
โอ้ติดให้ด้วย น่ารักจังเลย ติดสวยเลยอ่ะ รองเท้านี่รองเท้า
โอ้โหแจมแจ๋วแจมแจ๋วแจมแจ๋วโอ้ยโทษ
เดี๋ยวเราก็ดูไซส์เนี่ยเราก็เอาถุงเล็กถุงเล็กไซส์เล็กค่ะเอาช่วยขนรองเท้ามาหน่อยค่ะรองเท้ายาง ช่วยขนรองเท้ามาหน่อยลูก เดี๋ยวเราดูว่าไซส์เล็กแถวไหนไซส์โตแถวไหนแล้วก็ยืนเป็นแถวแถวแจกเลย เดี๋ยวครูจะแจกรองเท้านะคะแต่ถ้าของเก่าเนี่ยยังใช้ได้อยู่ให้ใช้ของเก่าไปก่อนเอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะจนของเก่าขาดแล้วเนี่ยเราถึงจะใช้ของใหม่ตกลงไหมครับ ถ้ายังใช้ได้อยู่อย่าทิ้งนะของแพงต้องเก็บไว้ใช้ให้ถึงที่สุดก่อนให้มันขาดก่อน แจกรองเท้าถุงเท้าเลยค่ะเดี๋ยวดูไซส์ก่อน
ถ้าแจกแล้วนะใส่ไม่ได้ให้ไปเปลี่ยนกันนะมันมีคู่เล็กคู่ใหญ่นะลูก ยืนตามแถวยืนตามแถวเดี๋ยวจะแจกให้คนละคู่
เดี๋ยววางไซส์ก่อนวางไซส์เป็นแถวแถวก่อนเดี๋ยวมันมีหลายไซส์
หนึ่งคู่
เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรงประเทศไทยบัวพื้นเรือชาติเชื้อไทย เรือตัวพลมือไว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธาภะคะวันตาอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะธัมโม ธามานะมัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสาวโฆ
ชื่ออะไรคะ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะคะ ชื่อ คือ <laughs> แล้วคนข้างหลัง ชื่ออะไรคะ อะไรนะ
โมราดา
โมนาดะแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ ลืมชื่อ กินข้าวมายัง
โอ้โหแต่งตัวก็สวยเลย นางแบบอ่ะ บ้านเขาอยู่ปอกโดนนั่นน่ะอยู่ปอกโดนเด็กคนนี้ เมื่อวานเขาไปแบกไปรับคณะอยู่คนเดียว
ครับ
จะกลับบ้านคนเดียวผมไม่ให้เขากลับ
อ๋อเดินกลับคนเดียว
เดินคนเดียวผมไม่ให้เขากลับ
ครับ ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่ นี่ หอมแก้มลุงหน่อยสิ
เต็ม
หอมหน่อยจุ๊บจุ๊บ ไม่เป็นเนาะ
เอ๊ะ แบบนางแบบ